โอเคครับผมหลังจากที่หายไปนานนะกับ Apex นะครับพอดีผมไม่ค่อยสบายนะ ก็เดี๋ยวเรามา test กันดีกว่าวันนี้มีอัปเดตใช่ไหมครับก็ test ให้เหมือนเดิม ตัวไหนที่เคยมีไว้ก็เดี๋ยว test ให้เพราะว่าตอนนี้เห็นบางคนทักมาบอกว่าใช้ไม่ได้ แล้วก็ตัว ทั้ง M Color แล้วก็ ERA Bot ของดจำหน่ายก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมเพิ่งอัปเดตแล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับใครที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องรอแล้วก็ใครที่ใช้ได้อยู่ก็พยายามอย่าเพิ่งใช้นะครับเพราะว่าเกมอัปเดตมาตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรเลยนะครับ
An upgrade is calling to me.
ขอให้ไม่อยากให้แบกรับความเสี่ยงกันนะครับเนาะนี่ก็มาเหมือนเดิมเดี๋ยวมา test no recoil ให้ก่อน ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวตัวเก่าเพราะว่า ถ้าสมมติว่าปืนอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับถ้า <coughs> R301 ใครอ่ะมันไม่นิ่งอะครับก็เอามาเปลี่ยนนะถ้าไม่เปลี่ยนก็ มันไม่เรียกว่าไงมันไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดอะเดี๋ยวผม test ให้ดูแล้วกัน อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่จะนิ่งนิ่งแบบนิ่งกริบเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผม test ตัวเก่าให้ดู <coughs> เดี๋ยวผม test ตัวเก่าให้ดู อันนี้ผมปล่อยมาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับมันจะลอยนะเป้ามันจะลอย
No, not scraps.
แล้วก็ลูกมันจะเบี้ยวๆหน่อยๆ บางอันมันก็จะเฉียงๆไปเลย R99 ก็เหมือนกันนะอันนี้ผม test ตัวเก่า อันนี้ผมปล่อยเมาส์เลยนะแต่มาโครตัวอื่นใช้ได้ปกตินะดูดิ เห็นไหมมันใช้งานได้อยู่นะครับแต่มันไม่เสถียรแล้วนะ เนี่ยดู คือมันผมเติมแม็กให้ดูกันเลยอะ เนี่ยมันดีดนะแต่มันดีดน้อยนะครับแต่ถามว่าดีดไหมมันก็ดีดเพราะว่า recoil มันเปลี่ยนนะครับค่า R99 recoil มันเปลี่ยนก็ต้องอัปเดตมาโครกันนะครับ เดี๋ยวมา test เห็นไหมมัน ไม่ค่อยตรงมุมมองผมนะ ลองไปดูแล้วกันถ้าอันนี้ตัวเก่าเลยนะ เห็นปะ มันจะค่อนข้างส่ายนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูตัวใหม่กัน
ไม่มีใครอยากให้คนสเกาคนจริตนั่นมันหน้า
I ought to grab an upgrade.
เหมือนเดิม นี่นะครับตัวใหม่ คือลูกมันจะไม่เบ้ออกเลยนะ เห็นไหมว่าเข้าทุกดอก แฟลชไลน์เมื่อกี้นี้เดี๋ยว test รอบนี้ให้ดูอีกรอบนึง เห็นไหมมันจะไม่ส่ายเลยนะ ถ้าไอ้นี่ เห็นไหมมันจะล็อกอยู่ในระดับนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะ มันจะไม่ดีดขึ้นแบบตัวเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมมันจะชุดเดียวแล้วก็ลูกมันจะไม่ลอยขึ้นแบบเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี้คือถ้าคนใช้ R99 อยู่แล้วอะแบบไม่ใช้มาโครมันจะดีดลอยถึงตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าใช้มาโครตัวเก่ามันจะดีดถึงช่วงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเข้าเป้าทุกดอกเลยนะ
He's calling to me.
เนี่ยเห็นปะ แล้วปืนอะไรอีก ผมพยายามจะเทให้เห็นทุกปืนนะเพราะว่าของใหม่มันก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเกมมันอัปเดต รู้นะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงใครที่ใช้มาโครตัวเก่าอยู่ก็น่าจะรู้ว่า ค่า recoil มันเปลี่ยนปืนมันดีดนะครับก็มาอัปเดตไฟล์กันซะหรือถ้าใครอยากทนใช้ก็ ถ้าโดนในกรณีที่โดนแบนแล้วไม่ได้อัพไฟล์ไปของล่าสุดเราจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับ อันนี้กดค้างได้เลยนะ แบน แต่ผมไม่แม่นอันนี้ช่างมันเถอะมันกดค้างได้แล้วกัน ตัวนี้ กดค้างได้นะครับ น่าจะเห็นแล้วล่ะไม่รู้ว่าปืนนี้ดีหรือไม่ดีนะผมพยายามเทสให้เห็นทุกปืน
I should upgrade my skills, huh?
เหลือปืนอะไร ให้ดูแรงดูดของจอแล้วกันนะจะได้รู้ว่า มันดูดยังไง ปืนอะไร อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันดีดแต่ถ้าใช้มาโครมันนิ่งแล้ว ประมาณนี้ <coughs> ระยะไกลไม่ค่อยได้นะต้องใส่ scope ลองใส่ scope ดูจะได้เห็นความต่าง นี่นะประมาณนี้
Yo, an upgrade is up for grabs.
โอ้ยจอสั่นกดค้างเกิน นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมอัปเดตให้ดู จะบอกว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเป็นรุ่นน้องนะครับที่ทำแทนนะครับ อาจจะเป็นการ พูดคุยแทนผมนะครับ แล้วก็ให้ผมเป็นคนส่งไฟล์ให้อย่างเดียว หรือก็อาจจะทางรุ่นน้องเลย หรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาสอบถามผมได้ เพราะว่า บางทีผมเข้าไปอ่านแชทลูกค้าตลอดอยู่แล้วแหละแต่ตอบแต่ไม่ใช่ผมแค่นั้นเองนะครับ เนาะ ไอ้นิ่งก็นิ่งอยู่แล้วล่ะ เรื่องนี้ผมรับประกันอยู่แล้ว
Yo, an upgrade is up for grabs.
แต่ประเด็นคือมันบางทีมันก็มีปืนใหม่ๆเข้ามา หรือแบบค่าปืนบางปืนมันเปลี่ยนนะครับ ก็อยากให้มาอัปเดตกัน เพราะว่าพอค่า recoil มันเปลี่ยนแล้ว อะไรเกมมันเปลี่ยนแล้ว ผมไม่อยากให้มานั่งรับความเสี่ยงกัน ผมขี้เกียจคือคุณรับความเสี่ยงได้รับไป แต่ถ้าโดนแบนมามีปัญหามา ผมขอไม่รับผิดชอบทุกกรณี ถือว่าผมแจ้งแล้ว แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นไฟล์ล่าสุด ผมรับผิดชอบทุกกรณีอยู่แล้วเหมือนเดิม เพราะว่าคนที่เป็นลูกค้าที่อัปเดตผมตลอดเขาจะรู้กันดีนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนกัน ลิงก์ซื้อขาย ลิงก์ Discord กดรับยศนะครับ รับยศเสร็จเช็คราคา เช็คอะไรได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันครับเจอ
An upgrade is calling to me.
กัน